ไร่อ้อยคอยรัก
ไร่อ้อยคอยรัก
นะ
ครับผม
เชิญฮะ
จะร้องให้ท่านฟังไร่อ้อยคอยรักพร้อมกับ
ครับเพลงนี้เป็น ผลงานของอาจารย์ธงชัย เล็กกำพล
ครับผม
แล้วบันทึกเป็นเสียงไว้ผู้เรียบเรียงเสียงประสานก็จะเป็น
พีระ
อาจารย์
ไม่ใช่ครับผม
สมัครวงศาโรจน์
ครับสมัครวงศาโรจน์
ใช่ฮะเอาเชิญฮะ
อาจารย์แดนครับ
ครับ
แดนเซอร์มากระซิบผม เมื่อไหร่มันยังไม่เพลงไวๆมั้งวะ
พี่แดน
อ๋ออยากจะร้องเพลงอยากจะเต้นเพลงไวใช่ไหม
อันนี้คือต้นฉบับไร่อ้อยต้นฉบับเดิมครับผม
ครับเป็นต้นฉบับผู้ร้องไว้ต้นฉบับเลย
พี่แดนไม่ใช่สมัครนะ สมบัตินักพินพาท
สมบัตินพิพาท
ครับผมครับ ทั้งสองเพลงนะครับไร่อ้อยรักข้ามโขง หนาวเริ่มเยือนมาแล้วน้อง ที่รำรอเรียกน้องบัวลอย ใคร เล่า ใครเขามาเมื่อคอยพี่ใจลอย ไรอ้อยคงเหลือแต่สาง น้องเจ้าไม่หัน มาแล พี่ชะแงหนาวแท้ นวลปราง ลมหนาวเอ้ยข้าเคยกอดนางกลับอ้างวาง ลมพาพัดนางสู่กรุง ไร อ้อยแห้งเหงา เพราะเจ้าไม่อยู่ที่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวงเพชรวงใหญ่อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอม ลืมบ้านมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชั่วชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห่งขา อ้อมแขน คอยแฟน คืน ขอบพระคุณมากนะครับผม
เมื่อสักครู่เห็นเจ้าของรางวัลเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนี้
ไอ้ที่ไหนเลยครับ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เหรอฮะ
<laughs>
<laughs> ครับขอบพระคุณมากครับ
ยังมีสตังค์มาให้นะ
ครับผม
ใจดีเหลือเกิน
ก็อย่างน้อยถึงสระบุรีก็ยังดีครับ
ครับ
<laughs> ไร อ้อยแห่งเช้า เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนรนสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวงแสงวงใหญ่อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านลุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่ม ไรอ้อยบุญน้อย หนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อย แห่งขา อ้อมแขน คอยแฟนกลับคืน
ครับ นี่ไร่อ้อยคอยรัก ปรากฏว่าตอนหลังคุณหนูมิเตอร์เข้ามาบันทึกแผ่นเสียงเอามาบันทึกใหม่ก็เป็นที่รู้จักของเด็กรุ่นใหม่เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
อีกเพลงหนึ่ง
ช่วงที่ผมบันทึกนั้น ผมอายุ25นะที่พี่แดนเช็คให้ผมที่ผมอัดมาแล้วบอกว่าพี่แดนใช้ได้ไหม
เออใช่
ครับมันตอนนี้
ก็ไปแก้ไขกันหลายผลเหมือนกัน
ครับก็หลายเหมือนกันที่พี่แดนบอกว่าพวกไร่อ้อยและข้ามโขงอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาพี่แดนนะฮะเพราะว่าผมก็อยู่บ้านพี่แดนอยู่
ครับ ตอนนั้นอยู่บ้านด้วยกัน
ครับ ครับผม
นี่
ก็
อยู่กับพี่แดนที่ผมพี่เพลินนะเข้ามาครับ
สมัยวงพรมแดนตอนนั้นชัยยุทธอาจารย์ยุทธนี่ยังหนุ่มหล่อนะยังเป็น
ครับ
พี่แดนก็บอกชื่อชาญยุทธชื่อในบัตรประชาชนนะครับ
เด็กหนุ่ม
อ๋อรู้ไหมกระทั่งชื่อจริง
เอาก็เมื่อก่อนพี่เพลินก็เรียกชาญยุทธชาญยุทธพี่แดงก็เรียกชาญยุทธ
เออ
ก็
ก็
ยังไม่มีชื่อแหวนเพชรยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่เป็นแหวนเพชร
ครับยังไม่เป็นครับ
อ่า
ตอนนั้นยังเป็นแหวนพระอยู่
ไม่ พี่แดนเนี่ยก็เพิ่งหัดพี่เทพเล่นตลก
อ๋อ
ครับพี่เทพก็เพิ่งมาพี่เทพมาร้องเพลงด้วยโพงามนะครับ
ใช่ มาเทพโพงามมาตอนหลังผมมาพาออกมาเล่นตลกเองอ่ะ
อ๋อครับ
พี่แดนนะครับผม
แหวน
ดีใจครับที่พบพี่น้องชาวรังสิตมาจากเดชอุดมตั้งแต่3
อีก
ทุ่มมาถึงที่นี่ตี 5
ครับผมปรบมือดังๆให้แหวนเพชรวงทองอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณ ครับ
โอ้โห
ครับ
เป็นนักร้องที่น่ารักเป็นแก้วเสียงสายันยังไงอย่างนั้นเลยครับอาจารย์
เอามาก่อนเขาร้องสายยัน
อ่า